ลงมาเนี่ย บ่แม่ เขาจะเอาบ่แม่ลงมา กูเนี่ยกันเบิดแล้วบ่
เออ
ทักทายสองตายาย
แต่ละที่
ครูเนตรอยู่เฮิรนนั่นแหละครูเนตร
ทักทายคลิปสองตายาย
หัวมันธาตุแต่อะไรลงมา
เออ
อ่าอ่า อ่าเอาเอา เอา เอาเอาเอา
พ่อ อีแห่ว่าอันคำเฮ็ดอัน เฮ็ดอันนั้นได้ได้ได้ดีอยู่ว่าซั่นคำเฮ็ดกับข้าวขายนั้นได้ดีอยู่คำมาอยู่บ้านเฮานะ
โอ้เขาบอก
เออเฮ็ดกับข้าวขายใส่บาตรยามมื้อเช้าแฮ่งสิได้คักว่าซั่น
เขาก็เฮ็ดทำไม
ข้าวยาก
ตื่นมาค่ำมาก็ลงมาอยู่ที่แล้ว เอ๊ะอะไรมันสิได้เอสคือสัง คันว่ารู้ว่าอะไรกันดื้อคือหยัก จังที่เลย สองสาม เป็นอะไรคะนี้
เฮ็ดให้ท่านเขาใส่บาตรแฮ่งได้ดีว่าซั่น
ถุงละเศร้าละเศร้า
โอ้
ถุงละซาวบ่
เออ
โอ้
ใครอยู่เนาะได้ถุงละซาวเฮ็ดหยังก็ได้บ่แม่
ได้
แกงเห็ดแกงหอยแกงหยังแกงหน่อไม้
แกงเฮ็ดแกงหอยแกงหน่อไม้หน่อมัน
แกงปูแกงปลาได้เบิดติ
เออ
อืม
มาตั้งไว้หัน
บ่ตั้งแล้วขี่อ้อมบ้านให้แล้ว
เออ
มื้อมื้อละไอ้ สี่สิบถุงห้าสิบถุงนี่สิเบิดบ่ฮึ
เมิดเมิด
หมดบ่
อืม
โอ้ เมื่อเมื่อสี่สิบห้าสิบสบายอยู่สบายเลย
โอ้
ตั้งแต่ขนาดเม่อายอันนั้น
ผู้ใดเลย
ลูกเคยพระเท่าอันลูกไผ่พระเท่าใส่เห็นไหมเม่บักคิ้วเม่บักหยัง เม่บักชินบอกเม่บักหยัง อันมันอันปิงโค้งไก่ อยู่ให้นี่ทางอันนี้ ทางดอนอันใส่กระตูแล้วหนทางไปยืนเฝ้า
บ่ทัน
สิบ่ทัน
อืม
เอาไปวัดซื้อไปวัดทั้ง
อืม
อยู่วัดป่าเขานี่มีแต่ปิงโค้งไก่
เออ
อืม
ก็ขายดีเจ็บเนาะ
เออ
ขายดีเติบอยู่เนาะหั่นน่ะเนาะ
คนมีเงินได้เสมอเนาะ
เนี่ยมือมันปีน่ะจริงยังมือแรง ยังมือเช้ายังมือแรงสองเวลา ตอนเช้ากับตอนเย็นนะ แม่แม่ย่ามันว่า
อืม
เป็นพัก พักที่ส้มที่ขมพักขมพัก กาดพักย้ำกับว่าแป๊ะใส่ไว้ถุงละเศร้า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 
โอ้
แกะใส่น้ำ กระปิงไก่นะฮะ
ตามเกี่ยวมันละข้าวนั่นที่ยัง
สิบ่ได้ดี สิบ่ได้ดีก็เฮาเฮ็ดอันแคบอันหมกมุ่นอันสอดแจ้งปัดสอดแจ้งปัดบ่อยู่พุ่นน่ะอยู่พุ่นนั่นเฮ็ดสองเท่านะคันอยากได้เงินนะหั่นบ่ได้คือเก่าแล้วได้ต้องเฮ็ดสอดแจ้ง
เออ
สองมื้อสองคืนสอดแจ้งสองมื้อสองคืนนี่เบิดมื้อเบิดคืนเฮ็ดสองเท่าจังได้เงินมาได้นี่
เปิดในนอน
อืม ถุงละเศร้าถุงละเศร้า
เฮ็ดงานหนักขนาดเด้อ
ที่เว้าอีหยังตั้งแต่ชุกหน่อไม้ส้มก็ยังได้ขายเจ้าโหหอย
อืมซุปหน่อไม้ส้มซื่อๆก็ได้ติ
ถุงละเศร้าละเศร้า เออ
โอ้
ถุงละเศร้า
คือเป็นตาเข้าท่าแท้ น้องแพรเฮ็ดบ่น้องแพรน่ะ เฮ็ดของขายเฮ็ดบ่
อาหารไม่เป็น
บ่อันคำสิเฮ็ดส่งเฮ็ดหยังน่ะหั่น ป้าถามไว้นี่คำมีผู้เฮ็ดน่ะป้าก็สิจงอันวิชาไว้อันบ่บอกเขาคำบ่มีผู้เฮ็ดป้าก็สิให้เขา เขาอยากได้สูตรแหนมสูตรแคบหมูสูตรหยังนี่นะ
ตั้งแต่ขนาดอัน
เพราะว่าเสี่ยวเพิ่นขอ ก็เลยสิได้มาบอกเขาพู้นละก็นัดเขาไว้ว่ายามมาอยู่บ้านพู้นละจั่งสิสอนเขา ถามว่าเฮ็ดส่งมันก็เป็นเงินบ่มันก็เป็นแต่ว่ามันหั้งสิหนักแหน่เท่านั้นล่ะ หึ
ถ้าอันที่ ก็วันนี้ข้างคอข้างแม่อันสุดเอาการนั่งอยู่ให้ละมาหา เอาเอาไปละน้องแม่นะ
โอ้ย ตากับยายเฮ็ดบ่ได้ดอกคำเขาว่าเขาเฮ็ดบ่ได้บ่ต้องไป ว่าสิเฮ็ดดอก ส่ำตากับยายสิมาเฮ็ดน่ะ ได้แปล ได้ไปจี้
มันว่าว่าต้องไปหาหมอเหมือนบอก
บ่เอาไปจี้เลย
อืม
คำลูกหลานว่าบ่เฮ็ดแล้วก็บ่ต้องไปกึดเล่าว่าสิเฮ็ดดอก
โอ้ยเฮ็ดหยังไม่ได้หรอกคุณ
อืม อย่าไปเก่งกว่าเขา
รถกับรถแล้วก็มันห้า แล้วเดี๋ยวยางไม่ได้เข้าสามเก่าหรอก
บ่คำ คำลูกหลานบ่เอาก็สิได้บอกเสี่ยวเพิ่นหั้นนะก็สิให้อยู่ดอกให้เสี่ยวน่ะก็สิให้อันหนึ่งก็สิจงอันหนึ่งคำหลานว่าสิเฮ็ดก็
อืม
สิสอนไส้กรอกหม่ำแหนมแจ่วอิหยังก็สิสอนเบิดซุอันแคบหมูก็สิสอนอันหนึ่ง
อืม
อันก็สิให้สิบ่สอนซ้ำกันกับเสี่ยวหั้นนะเสี่ยวขออันหนึ่งก็สิเอาหลานเอามาให้หลานอันหนึ่งหั้นนะ
ป่านนี้
อืม
มันค่อยบ่ตัดหน้ากัน
อันนี้
อืม
ป่านนี้อันนี้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวคงจะได้เดียนเดียวเนาะ
บ่เมื่อยเลย
โอ้ยมันหนักอยู่เด้
ต้องสู้
ขนาดได้ละขนาดหลายคนเนี่ยเนาะ
เนี่ย หลายคนล่ะบ่มีผู้อยากเฮ็ดนั่นแหล้ว
เออ
อันใดก็บอกแล้วสั่งเบิ่งเด้อลงทุนมันแพงเด้อบ่บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาบ่มีปัญหาอยู่ซื้อไปแล้วเจ้าบ่พากันเฮ็ดติบัดนี้
เออ
โอ้ยมีแต่
แม่เฒ่า
มีแต่กันเฮ็ดอยู่ผู้เดียวไปส่งก็แม่นกันได้ขายดีบ่ได้ขายดีโพดแต่ว่าบ่มีผู้เฮ็ดให้ว่าซั่น
อืม
อืม
โอ้อยากใจเลยครับ
เออคือแม่ไม่เท่าไม่เท่ากับไม่เท่าเขาเท่าไม่เท่ากับไม่จ้าง
นี่ นี่เอาแม่คนอยากใจเอา
มาทำนี่แม่หัน
มันบ่เป็นเงินเด้จ้างหลายๆ
แม่ฮะ คนอยากใจเอา
เจ้าของต้องสู้เอาเด้ แต่ว่า คำซ้ำไส้กรอกมัมนี่ได้ขายดีแม่นบ่พ่อยะแม่
อืม
ในร้านค้าได้ขายดีบ่แฮไอ้แพร ไส้กรอกมัมนี่ได้มีคนเฮ็ดขายบ่
มัมบ่ค่อยเท่าใด
มัมบ่ค่อยมีคนซื้อปานใด
ไส้กรอกก็
ก็คืออย่างนี้เนี่ย
ขาย
อือหือ
ไปกอง
ไส้กรอก
ไส้กรอกมากกว่าเขาเจ้า
ว่า
เขาเจ้ากินแต่ไส้กรอกมากกว่าติ
อันดูให้อันด้านง่ายนั้นคือ เขาป้าหลังป้าแตงเขาเจ้าขายคือเขาเจ้าขาย ทอดเป็นพกโอ้
อืมก็
มันเนื้อ
แล้วแต่เราสิเฮ็ดดอกหว่า
อืม เขาจะขายอยู่ไหม
แล้วแต่เราสิเฮ็ด
อืม
อันเราสิเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดดอกอันหม่ำไส้กรอกค่ะ แต่ว่า พูดถึงว่ามันได้ขายบ่แหนมคือกันแหนมเนื้อแหนมหมูสิเอาแบบถุงบ่รึสิเอาแบบห่อพลาสติก
ใครจับเอาเลยถ้าจะไปจับได้
อืม
รึสิเอาแบบใดแจ่วคือกันสิเอา
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อืม
แจ่วปลาร้าบ่รึเอาแจ่วอันใดได้เบิดนั่นล่ะ
ผู้ใดที่ไปจับได้
จั่งว่าคำว่าหลานสิเฮ็ดก็สิ อันสิบ่สอนเสี่ยวหั้นนะก็สิเอาแนวอื่นให้เสี่ยวหั้นนะ ครับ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  ครับ ก็แคบหมูมันมีอยู่สองสูตรไร้มันกับติดมันคำสิเอาแบบใดก็สิ นั่นก็สิแบ่งอันหนึงไว้คำมีสิมีผู้เอาก็ได้ก็สิบ่สอนเขาเบิดเพราะว่าได้รับปากเขาแล้ว
เอ้ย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 
เที่ยวเลย เที่ยวนี้
บ่ เสี่ยวเนิร์ดเสี่ยวเนิร์ด
อ๋อ
โทรคุยกัน พุ่นละนัดเขาอีกสามปีพุ่นละลงมาอยู่บ้านพุ่นละ
แล้วก็จะอยู่คุณตัวไปอยู่ทาง
คือคือสอนเนี่ยคือบ่แม่นสอนอันธรรมดาเนี่ยแม่คือสิพาเขาไปส่งพร้อมพาเขาหาลูกค้าพร้อมได้รับปากหมู่ไว้นะบ่แม่นสอนธรรมดาบ่แม่นบอกสูตรซื่อๆเด้คำเขาสิเฮ็ดสิ
อืม
เฮ็ดป่ะ
โตต้องพาเฮาไปหาลูกค้าพร้อมเด้ว่าซั่นเพิ่นนี่ก็เออบ่ยากว่าซั่นเฮาเฮ็ดให้มันโตเบิดนั่นล่ะว่าซั่นเฮาสิพาไป
ฮะ ฮะ เฮ็ดด้วยภาคไปส่ง ได้ดีเลย
อืม
หาลูกค้าหาหยังหั่นล่ะว่าซั่น
มือละเจ็ดแปดร้อยมือละพัน งานอิสระสำงานของภาคเฮ็ดกับเฮ็ด
หาทั้งบ้านทั้งเฮานี่บอกให้อยู่กรุงเทพ
หนูแป้งดิ
โอ้ยลูกค้าทางเฮาแล้วเนาะกรุงเทพก็บ่ไปแล้วเนาะ
อืม
ก็จังมายามมาอยู่บ้านพุ่นล่ะจังสิพาเขาไปเฮ็
ปอแป้งท่าข้างนอก
คุณอยากอีกก็สาม
ดพาเขาเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
ปี
บอกป้าสอนให้ได้เลย
เออ หั่นล่ะ
มามาเห็นปอแป้งบ่
พาไปส่งล่ะ ซาเล้งไปส่งเลยว่า
บ่ก็ไปท่าย
เดี๋ยวนี่รถอยู่รถ
ยานชนน่ะ
บ่
รถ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 อยู่อู่
สามปีแล้วเนาะ
มันไปไหนล่ะ
มาเด้อมาเด้อ นัดกับเด็กน้อยซุมนั้นว่าอีกสามปีแม่สิลงมาอยู่บ้าน
พูดพูดแม่มันอยู่ อ่ะพี่เต้ได้อะไร
อืม
ขายได้กะขายขายบ่ได้กะเขาก็สิเฮ็ดบ้านเช่าอยู่หั่นน่ะ
อืม
ได้แล้วไปแล้วแม่
<coughs> เขาสิกู้เงินออกมาเฮ็ดบ้านเช่าเพราะว่าคำฮอดอีกสี่ปีเขาคือสิมีปัญญาเฮ็ดอยู่ดอกเขาว่าน่ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดงานประจำแล้วเดี๋ยวนี้นะเขาเข้าท่านเขาเข้าธนาคารกรุงศรีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เอาจ้อยละสูงว่าหนักเนี่ยเอาต้น
ไอ้น้อยหรือไอ้ใหญ่
ทำงานประจำเนี่ยแฮะ
เออ
ไอ้ใหญ่เห็นแล้วไอ้น้อยนะหั่นอ้ายบอกจังใดก็บ่เอามักหลายอันโรงแรมนะ
อืม
อืม
นั่นแหละ
มักแต่งตัวเด้เพิ่นนั่นไอ้แต่งตัวเฉิดฉายสุยฉายเพิ่นก็บ่อยากออก
โอ้แต่งตัวงามมันแล้วว่า ว่าภาษาอังกฤษปะเนี่ยตรงจงจีนให้เขาอ่ะ
เออ
อืม
ไม่แต่ฝรั่ง
เพิ่นมักจังซั้นอ้ายบอกว่า ออกมาหาอันนั้นเรียนต่อเพิ่มเติมมาเฮ็ดอันฟรีแลนซ์คืออ้ายนี่มันจังได้เฮ็ดงานสบายได้เฮ็ดอยู่เรือน ก็บ่เอาเงินเดือนมันก็สูงพร้อม
อืม
ก็บ่เอาอ้ายบอกแต่ที่แรกแล้วว่าให้อันเรียนอิหยังก็พออันออกแบบหั้นนะ
แห
เออ
มไผว่า
สถาปนิก
เออ
ไผว่าไผว่า
ก็บ่เอา
ไผว่า
อืมแล้วมักอยู่โรงแรม
อืมเพิ่นมักโรงแรมหลายเออตามใจหั้นดอก ได้เงินเดือนน้อยติบัดนี้
ไม่เป็นไร
สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดนี่ล่ะ
อืม
เออ
แล้วปล่อยอันบังคับ
เอาที่
เออ
ตามใจโลด อัน ว่าให้แล้วกาเราคืออันนั้นก็ว่า
ครับ
พิจารณาอันนั้นเองเราแบบ
ได้มาแล้วครับ แต่ว่าเราก็กลุ่มของเราหั่นล่ะว่างวดรถงวดเรือเราก็ส่งส่งให้พ่อให้แม่ใช้แหน่ส่งงวดรถเราแหน่หั่นล่ะเราก็ได้แบบบ่ยากไผดอกเราก็ได้
อืม อืม อืม
เออ
อ้ายบอกให้ออกอันอิหยังซอยอ้ายก็ออกเด้อล่ะ คือพ่อแม่มาจั่งซี้ก็ออกค่าเครื่องค่าหยังซอยก็ออกคนครึ่งกับอ้ายเด้อล่ะ
อืม
เออ
เพิ่นก็บ่ด้อยหน้าคือกันเพิ่นก็ได้
อืม
อ้ายนะหั้นได้หลายก็จริงแต่ว่าหั้นเพิ่นก็เก็บไว้ที่ใช้ส่วนตัวเพิ่นเนาะ
เออ
ค่าบ้านเพิ่นก็แพงคือว่าละของอ้ายก็ได้ค่าบ้านก็สองหมื่นกว่าพุ่นน่ะ
อืม ธรรมดาเลย
เออถ้าเพิ่นสิเก็บเงินไว้แต่งงาน
อืม
ปีหน้านี่ได้สิได้ไปแต่งลูกไผนะเตรียมตัวไว้เด้อ
แจ้งที่หน้านี่บอก
เพิ่นว่าปีหน้านี่ล่ะ
เอามาสุกเร็วๆเอารับตาน่ะ
ได้ยังไงเนี่ย เขาจะเตรียมตัวได้จะบอกได้จะบอกชุดกันเนาะ
เจ้าที่ ระวัง
บ่ได้แล้ว
โว้ย
จัก ไปแต่งอยู่บ้านเขาพู้นบ่ได้แต่งอยู่บ้านเฮา
บอก
อืมเฮาเฮาขี่รถไปแต่งอยู่บ้านเขา
เอออันเนี้ย
หึ
อันอันเนี้ยดันกันทักอา เบื้องว่าอัน ขาโต๊ะจีน
อืม
ขาหมู
อืม
จักอันใดหมูจักอันใดโต๊ะจีนจักอันใดงานเลี้ยงจักอันใดหยัง
มาเด้ออย่าแล่นไปเด้อรถเด้อ มาแล้ว
เว้ย ทั้งขาดองเนี่ยขาดองขาก็แสนหนึ่งก็ทองนักบาท
อืม
บักลาเพิ่น
มาเด้อน้องแต้มนับมาเด้อ
ไอเอ ออกจากงานแล้วนอกที่กะลาไม่เท่ากับจัดโต๊ะจีนอีก
อืม
จักโตะ ห้าสิบโตะบ่ฮือจักโตะห้าโตะฮือก็ได้ เพิ่น